สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก วันนี้ค่ะอะตอมพาทุกคนมารู้จักกับไดร์ในงบ 1,000 บาทบวกค่ะ แต่แน่นอนว่าถ้าเลือกซื้อไดร์เฉยๆทุกคนคงงงว่าเอาเลือกแบบไหนดี วันนี้อะตอมจะพามาเลือกซื้อไดร์นะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละคนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ประเภทไดร์กันก่อนเลย ซึ่งประเภทไดร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน อย่างแรกนะคะ ก็คือไดร์แบบธรรมดา แค่ปรับอุณหภูมิได้ตัวนี้ก็จะโอเคแล้ว และไดร์สำหรับผมหนานะคะ ตัวนี้เราก็ต้องดูกำลังไฟที่เหมาะสมค่ะ และเทคโนโลยีที่มากับตัวไดร์นั้นนะคะ ว่ามีแบบตัวช่วยในเรื่องฟื้นฟูเส้นผมไหม และประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือไดร์สำหรับคนที่ผมหยิกหรืออยากโศก ตัวนี้เราก็ต้องดูนะคะว่าไดร์ตัวนี้ได้หัว diffuser มาไหมที่จะสามารถช่วยควบคุมเส้นผมของเรานะคะ ให้อยู่ทรงแล้วก็ยังสวยงามอีกค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะสำหรับการเลือกซื้อไดร์ที่ทุกคนต้องพิจารณาก่อนซื้อนะคะ อย่างแรกคือกำลังไฟค่ะ ถ้ากำลังไฟแรงนะคะ ก็จะเหมาะกับคนผมยาวหรือผมหนาหน่อยสำหรับไฟอ่อนนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ผมบางนะคะ หรือว่าผมสั้น และอีกอย่างนะคะ ทุกคนเทคโนโลยีจำเป็นมากสำหรับไดร์เป่าผมสมัยนี้ค่ะ ต้องมีไอออนลบนะคะ แล้วก็ทัวมาลีน ซึ่งไอออนลบเนี่ยก็คือจะช่วยนะคะ ให้เส้นผมเรายังเงางามไม่ชี้ฟูอยู่ และอีกอย่างหนึ่งค่ะทัวมาลีนตัวนี้นะคะ ก็จะลดไฟฟ้าสถิตจากเส้นผมนะคะ ใช้งานแล้วก็หัวไม่ฟูค่ะทุกคน เรื่องต่อมานะคะที่ต้องดูเลยว่าไดร์ตัวนี้ให้หัวอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะใช้แต่ละหัวไม่เท่ากันค่ะ อย่างอะตอมจะใช้หัวหวีบ่อย หัวหวีก็คือแบบหวีเสร็จผมเรียบเลยจบ แต่อย่างบางคนนะคะ ผมอยากโศกก็ต้องดูว่าเป็นหัว diffuser หรือเปล่าที่จะช่วยให้ผมเราอยู่ทรงนะคะ หรือคนที่จัดแต่งทรงผมบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้หัวแบนไปซะส่วนมาก ซึ่งเราต้องเลือกหัวนะคะที่เหมาะกับเส้นผมของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าระบบเย็นก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับการไดร์ผม นอกจากเราจะเป่าร้อนนะคะ ไม่ว่ากี่องศาก็ตาม ระบบเย็นก็จะช่วยล็อกทรงผมให้เรานะคะ หลังจากการใช้งานค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ น้ำหนักและขนาดค่ะ ถ้าน้ำหนักไดร์ที่มันใหญ่เกินไปนะคะ เวลาเราใช้ไปก็ปวดข้อมือได้ค่ะทุกคน และขนาดก็สำคัญนะคะสำหรับไดร์เป่าผม เพราะว่าบางคนเนี่ยเดินทางบ่อย มันใหญ่เทอะทะไปมันก็จะไม่สะดวกนะคะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยนะคะ เน้นขนาดพกพาจะสะดวกมากกว่าค่ะ และอีกเรื่องนะคะก็ต้องเป็นเรื่องงบประมาณ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับคนที่ budget น้อยเราสามารถเลือกเป็นไดร์ธรรมดาได้ แต่สิ่งที่จำเป็นอยู่ก็คืออุณหภูมิการใช้งานเราต้องปรับได้หลายอุณหภูมินะทุกคนสำหรับคนที่งบประมาณปานกลางขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็ต้องดูเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นมาค่ะ เช่นเทคโนโลยีไอออนลบนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีทัวมาลีนก็จะช่วย save เส้นผมเรามากขึ้น ผมเราก็จะไม่เสียง่ายนะคะทุกคนสำหรับคนที่งบประมาณสูงนะคะ ตัวนี้ก็ต้องดูว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยครบครันไหมอย่างเช่นแบรนด์ไดสันอย่างนี้หรือ Panasonic นะคะ ที่จะครบๆหน่อย เราสามารถเลือกไดร์ตาม budget ที่เรากำหนดไว้ได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะตอมมีทั้งหมด 5 แบรนด์นะคะสำหรับไดร์เป่าผมที่งบหลักพันนิดๆเท่านั้นค่ะ แต่ฟังก์ชันน่าสนใจมากๆ ไปเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะเป็น YOOLE High Speed นะคะ ตัวนี้เป็น Hair Dry ที่มีระบบเป่าผมอุณหภูมิคงที่ด้วยค่ะ ความเร็วมอเตอร์นะคะอยู่ที่ 110,000 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเทคโนโลยีดูแลเส้นผมไอออนลบมากกว่า 2 ล้านตัว และเสียงเงียบเพียง 59 เดซิเบลนะคะ และมีระบบควบคุม NTC 100 ครั้งต่อวิเลยค่ะสำหรับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 350 กรัม เคลมมาว่าลมแรงเป่าไวภายใน 2 นาทีเลย มีโหมดที่น่าสนใจนะคะ ก็คือโหมด 57 องศาเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้คงที่สำหรับดูแลเส้นผมอีกด้วย ความแรงลม 2 ระดับ 4 อุณหภูมิ ราคาเพียง 1,519 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นที่ 2 นะคะ เป็น Dreame Hair Glam High Speed Hair Dryer สำหรับตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์ความเร็วสูง 110,000 รอบต่อนาที ประจุไอออนลบ 200 ล้านตัว แห้งไวภายใน 2 นาทีเช่นกันค่ะ มีโหมดที่น่าสนใจก็คือ 57 องศา ความแรงลม 2 ระดับ 4 อุณหภูมินะคะ น้ำหนักเพียง 330 กรัมเท่านั้น เสียงรบกวนนะคะอยู่ที่ 59 เดซิเบลค่ะ ราคา 1,559 ตัวนี้ทุกคนสามารถไปดูคลิปเต็มได้นะ และตัวต่อมานะคะเป็น Simplus x PP Krit นะคะ High Speed Hair Dryer สำหรับรุ่นนี้นะคะ มอเตอร์ความเร็วสูง 110,000 รอบต่อนาที ประจุไอออนลบถึง 400 ล้านตัวเลย ระบบควบคุม NTC 100 ครั้งต่อวินาทีค่ะ ความเร็วลมปรับได้ 2 ระดับ 4 อุณหภูมิ มีโหมดหมุนเวียนอากาศร้อนเย็นอีกด้วย น้ำหนักเพียง 375 กรัมนะคะ เสียงรบกวนต่ำ 76 เดซิเบลเท่านั้น ราคาตัวนี้ออกมาค่อนข้างน่ารักเลย 1,449 บาทค่ะสำหรับรุ่นถัดมานะคะเป็น Kadonio High Speed Hair Dryer ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสที่จะแสดงอุณหภูมิและความเร็วของลมผ่านหน้าจอเลย หัวดูดแม่เหล็กนะคะ ติดตั้งแล้วก็ถอดออกง่ายเช่นกันค่ะ มอเตอร์ความเร็วลมอยู่ที่ 120,000 รอบต่อนาที แห้งไวอย่างแน่นอน และประจุไอออนลบนะคะถึง 400 ล้านตัวเลย ระบบควบคุม NTC นะคะ 100 ครั้งต่อวิ สามารถปรับแรงลมได้ 3 ระดับ และควบคุมอุณหภูมิได้ 4 ระดับด้วยกันค่ะ น้ำหนัก 450 กรัม ตัวนี้อาจจะน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนๆนิดนึง เสียงรบกวนต่ำนะคะ 59 เดซิเบล ราคาอยู่ที่ 1,159 บาทค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะกับ Xiaomi Mijia นะคะ H300 ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าผม 1,600 วัตต์ค่ะสำหรับสายพกพานะคะ แนะนำตัวนี้เลย มีประจุไอออนลบ 50 ล้านตัวนะคะ ความเร็วลม 20 เมตรต่อวิ ความแรงลมทั้งหมด 2 ระดับค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ 3 ระดับด้วยกัน และที่น่าสนใจคือมีโหมด 57 องศา และลมเย็นด้วยค่ะ น้ำหนักตัวนี้นะคะอยู่ที่ 498 กรัม ราคา 915 บาท ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Buyer Guide ไดร์เป่าผมทั้ง 5 ตัวค่ะทุกคน ถ้าตัวไหนถูกใจนะคะ หรือใช้ตัวไหนอยู่อย่าลืมมาบอกอะตอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบาย